อะไรนะครับ
ทำอะไรครับ
อ๋อยินทำงานอยู่ครับ
ทำงานเหรอ ทำงานอะไรไม่ฟาร์มเหรอ
อ๋อยังไม่อยากฟังครับ
ทำไมครับ ทำไมไม่ฟาร์มอ่ะรวยเหรอ อยู่ปะเนี่ย หึ อยู่ไหมเนี่ย ชื่ออะไรอะชื่ออะไร ชื่ออะไรครับชื่ออะไร ชี้อะไรเนี่ย
อะไรนะคะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อ
พี่ลินพี่ลิน Warzone กัน
วอร์โซนอะไรไม่ไป
ชื่อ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 อะไรดีชื่ออะไรดีวู
Warzone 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 รอไตกีรัง
มีภารกิจอยู่น้อง ไม่ว่าง
พี่จะไปฟาร์มต่อเหรอ
ไม่ใช่ เออกูคุยกับเขาอยู่เนี่ยมึงไปก่อนดิ
โอ้ไปไป ไปปาน้ำอะไรอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่อยู่นี่อยู่เนี่ย
คนนี้โสดพี่
เอาไว้ค่ะไว้ตั้งตั้งสติแบบนึงเฮ้ย
พี่ลินคนนี้โสด
เหรอเราโสดเหรอ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อวู
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อลิสาคะลิสา
ไปขับรถเล่นแบบ
ขับรถเล่นเหรอคะ
อืมไปปะ นั่งเฉยๆก็ได้
เอาเอารถคันไหนดีคะ
นี่ไง ผมมีแค่คันนี้แหละ
อ๋อคันนี้เลยเหรอคะ
ครับ
โอ้
คุณมีรถเหรอ
ไม่ไม่มีรถเลยค่ะ
ไม่มีก็ขึ้นมา
โอ้ยโอ้ยพี่ไปรถหนูไหมหนูมีอยู่คันหนึ่ง ไปไหมพี่เดี๋ยวพี่เก็บรถพี่เลยเดี๋ยวไปรถหนูก็ได้
ได้ครับได้ ไอสัตว์
แป๊บนึงนะหนูไปเบิกรถกัน
จีเอ็ม ดี
แบบหนูไม่เคยให้ใครนั่งเลยนะพี่
ๆได้ครับ ซีแปดเหรอ
โหแรงแรงกว่านั้นนะ หนูแบบแต่งเต็มอะหนูฟาร์มมาอย่างหนักเหนื่อยพี่
ไหนขอดูหนะครับ สัตว์แลมโบปะเนี่ย เฮ้ยรถอะไรอ่ะรถอะไรอ่ะ
พี่ลองรถหนูปะ
ขับได้เหรอคันเนี้ย
ขับได้ครับพี่
เรานั่งได้ไหมลองดิ เราขึ้นมาดิ
ที่มันเป็นรถส่วนตัวมันเลยนั่งได้คนเดียวอะหรือพี่จะไปกับหนูสองคนเดี๋ยวหนูเอาอีกคันนึง
เอาที่มันสองคนก็ได้เดี๋ยวขอลองขับแป๊บนึงเบิกมาก่อนเลยเราขอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูอ่ะอ่ะได้ได้
เฮียอะไรเนี่ยเอาแล้วกูตายได้ไงอ่ะ เอ้า เออเออรถหลุดนะรถหลุดรถหลุดรถหลุด รถหลุดรถหลุด ลิซ่ารถหลุดโอ้โห ลิซ่า รถโอ้โหรถอะไรวะเนี่ย
เอ้าพี่เป็นไรอ่ะ โอ้ไม่น่าเลย พี่ทำไมคิดสั้นอย่างเงี้ย โอ้
ฮะ
เดี๋ยวหนูพาไปส่งหาหมอนะพี่
ครับเก็บรถก่อนไหมครับเก็บก่อนเก็บก่อน
เดี๋ยวหนูเอารถรถนี้เก็บก่อนนะ โอ้พี่คิดสั้นจัง
รถมันแรงมากเลยครับ ไม่ได้ฮิตสั้นครับรถมันแรงครับ
โอ้
พี่รถอะไรเนี่ยอยากไปด้วยอะพี่
ดูเขาขับยังขับไม่ได้เลยกูตาย เก็บได้ไหม
พี่ครับขอขับได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
อืมอยากนั่งอะพี่
ไม่ได้ไม่ได้ หนูพาพี่ไปส่งหาหมอนะ
เหงาเหรอเราอะเหงาเหรอ เหนื่อยไหมทำงาน เหนื่อยป่ะทำงานเหนื่อยป่ะ
<laughs> แบบพี่อย่าเป็นไรนะพี่
แต่เราไม่น่าเหนื่อยเนาะอย่างว่าอุ๊ย ศพหลุดเอ้ยยังไม่หลุด เราไม่น่าเหนื่อยหรอกเนาะถูกปะ
อะไรเหรอคะ
เพราะว่าปกติก็ทำกับแฟนอยู่แล้วนี่ใช่ไหมล่ะ
อ๋อ ไม่ได้ทำค่ะพี่
เอาหมายถึงแฟนไม่ทำด้วยใช่ไหมคนละที่หน้าที่กันใช่ไหม
โอ้ไม่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ไหมจบไป จบไปไอ้เหี้ย เขาบอกว่าใช่ค่ะใช่ไหม
นี่พี่น่าจะ เมาเมามึนอยู่อะพี่ อุ้ย
สรุปมีแล้วเหรอครับแฟนอ่ะ อ้าว เอาดีๆครับดีๆดีๆโอ้ไปเรื่อยเลย อันเนี่ย
ตาย อุ้ยคุณตำรวจ ขับ ความเร็วเกินเหรอคะ
ตัดกำลังให้ประชาชนไล่ได้ง่ายขึ้น
ไม่หรอกไอ้เหี้ย
ความเร็วเกินเหรอคะ ความเร็วเกิน limit เหรอคะ
เออนึกถึงสคริปต์เมื่อก่อนสมัยผมเล่นทำทำเซิร์ฟเมื่อก่อนอะแม่งจะมีสคริปต์ไอ้เหี้ยนี่ด้วยเว้ย
เออครับคุณตำรวจ นี่คุณโดนตำรวจจับแน่
อารมณ์แบบว่า กล้องกล้องกล้องอะใครขับรถเร็วเกินแม่งจับเลยด้วยเมื่อก่อน
ถึงแล้วนะคะถึงแล้วถึงแล้ว หมอคะหมอช่วยชีวิตคนนี้ด้วยค่ะหมอ เอาใกล้ใกล้ไปแล้วค่ะสติเขาไม่ค่อยดีแล้ว
เห็นไหมเขาน่ารักดีออกเห็นไหมจีเอ็มก็น่ารักนะทุกคน
ขอพูดได้ไหมครับอาหารหมดไหม
พี่พี่ลุง พี่รู้จักคนชื่อชิโร่ไหม
คุณคนเจ็บเดี๋ยวเราจ่ายค่าหมอให้นะ
กูไม่รู้จักใครเลยแต่
ฉีดยาครับฉีดยา
ฉีดยาไหมครับ
คนรู้จักกูเต็มเลย
ฮัลโหล
ครับ
จะจีบเมียเขาเยอะดิ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวคุณคนเจ็บ
คุณคนเจ็บ
ครับ
เราจ่ายค่าหมอให้นะโอเคไหม
อ๋อขอบคุณมากครับ
ที่เรา พลาดไปโดนทำร้ายร่างกาย
ไม่ไม่เป็นไรครับ
ไอ้เหี้ยยางแตกไอ้สัตว์ คุณขึ้นมาคุณขึ้นมา
เฮ้ย
เอาสรุปนี่ก็คือก็เมื่อกี้เห็นน้องบอกว่าเราโสดนี่คือไม่จริงถูกปะ
พี่อย่าเผลอไปกด X นะ อ๋อครับพี่
เอาดีๆเอาดี
<laughs> พี่เอาแบบไหนอ่ะ
ๆอ๋อ <laughs>
พี่ตำรวจยิงยางเดี๋ยวหนูซ่อมก่อน ตำรวจยิงยาง
ได้ครับ ไม่ไปถึงว่า เอาแบบไหนเอาถ้าไม่มีแล้วก็บอกว่ามีแล้วไงจะได้รู้ว่าเราอยู่สถานะไหนไง
<laughs> พี่จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง
อืม ก็ ก็จริงจังอยู่ครับ ถ้าผมจริงจังกับใครก็ค่อนข้างจะอันนี้ ผ้าปิดปากเหมือนในแข่งไหมครับ ชอบหรอ
พี่
ไม่ได้คิดเลยไม่ได้ทำมานานแล้วตั้งแต่ตัวนั้น อ่ะสรุปก็คือมีอยู่แล้วใช่ไหม จะได้รู้ไงจะได้วางตัวถูกครับ
อ๋อมีมีนะคะพี่
โอ้เสียดายว่ะ
พี่ต้องกดตัวเองค่ะพี่ตัวตัวเอง
กดอะไรนะครับ อุ้ย
แรงไหมพี่แรงไหม เนี่ยค่ะหนูเป็นที่หมายตาตำรวจเลยพี่คันเนี้ย
รถเชี่ยเลยวะ มันก็ไม่แต่ว่ามันก็เหมือนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ใช่ไหมเหมือนมันไม่ได้แต่งหรือเปล่า
จริงเหรอพี่
ไม่ค่อยแรงนะเนี่ยก็แค่สองร้อยสี่สิบเอง
อ๋อ พี่กดตัว E ดิพี่ กลางร่มพี่มันกลางร่มแล้วนะ
โอ้
โอ้แค่นี้ก็หนีพ้นแล้วพี่จริง
สักหน่อยไหมล่ะ <laughs> ได้ไหมครับได้ไหมเอาสามารถเอาไปทำงานดำสักอันหนึ่งได้ไหม
น่าจะมาทักสอนอ
นิดเดียวค่อยกิฟของให้ตำรวจเอา
ได้ค่ะพี่ลองดูเลยค่ะพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยกองเนี่ยเลยค่ะข้างหน้าเนี่ย
เดี๋ยวซ่อมก่อนได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
จบ ลองของสักหน่อย
พี่ก็เหินไปข้างหน้าเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหิน
ได้ครับได้
พี่จกเลยพี่
ไม่หรอกมาลองเล่นๆมันที่จริงมันเอามาใช้ไปจริงไม่ได้หรอกครับเนาะ เอามาบินเล่นแล้วก็นั่นแหละเดี๋ยวเอาคืนของให้นายกนะครับ ก็ตำรวจไม่มาไม่เชื่อ
พี่รอหนู
อะไรนะครับ
เอาพี่พลาดเหรอ
ไม่พลาดครับไม่พลาดมันจบไปแล้ว ไม่ต้องจกต่อนะรออัดถุงเดียวพอละ
โอเคค่ะ แบบระหว่างทางเดี๋ยวหนูร้องเพลงคริสต์มาสให้พี่ฟังเนี่ย
มันมีกลางร่มด้วยเหรอครับ
อุ้ยคุณตำรวจ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
ทรงเก็บกดนะเนี่ย
ไม่ผิดเลยครับแต่เอามาทั้งสอนอ
แน่เคยเล่นไปโมเพมาก่อนอะได้อยากเล่นอยู่ทรงเนี่ย
เขาขับตึง
ทรงเขา
วอวอเจ็ดเลย แนะนำครับวอเจ็ดคนนั้นเขาขับตึงมากจริง
ล่างในแข่งเท่ไหมก็เท่อยู่เอาจริงแต่ว่ามันมันคนละโลครับ
อืม เชื่อเถอะถ้าคุณได้คนเดียวไม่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 จับเขาไม่ได้นะอ่ะนี่แนะนำนะ
โอเคพี่เดี๋ยวลองดูครับ
กิฟปูนให้เขานะ มันกดเลยนะ
<laughs> อันนี้พี่ให้ของขวัญคริสต์มาสหนูเหรออุ้ย
เกมแน่
หนูอุตส่าห์บอกเขามาทั้งสอนอ
จะพังแล้วเนี่ยไม่ทันอะไรจะพังแล้วเนี่ย เนี่ยรถจะพังแล้วเนี่ย
ยังไม่ไปไหนเลย พี่เบลพี่เบล
ไอ้เหี้ยรถจะพังเลยไอ้สัส
เฮ้ยเขางงแล้ว
ไม่เดี๋ยวขอขอขออีกรอบเลยตำรวจรถมันเป็นอะไรไม่รู้ครับ รถมันเป็นอะไรไม่รู้ตำรวจเดี๋ยวขอซ่อมได้ไหม
คุณตำรวจเครื่องมันเครื่อง
ได้ได้
ครับ
มันกระตุกเครื่องมันช็อตครับขอต้อง
อ่า
พังคนไม่ไม่แต่งเกาะแต่งเชี่ยชน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่งรอบหนึ่งครับตำรวจรอบหนึ่ง รั่วรถเชี่ยอะไรเนี่ย คือมันบางเว้ยตอนเนี้ยประเด็นเลย คือถ้ามันหนาก็ได้หน่อยแต่งแต่งแต่งสักหน่อยไม่ได้ครับอันนี้แต่งได้ไหม อ่า
อ๋ออันนี้มันแต่งแต่งแล้วค่ะ
แต่งอะไรมันมันไม่ได้แต่งครับ เกาะมันบางมากเลยอะ มาเอานี้ก็ได้ครับถือว่าต่อให้ มันต้องโอเคมันต้องโดดก่อนแล้วพุ่งโอเคป่ะทุกคน
อะไรครับคุณตำรวจอะไรครับ
เดี๋ยวเราจะ โดดตรงนี้นะครับเราจะโดดตรงนี้กด X กด E ปุ๊บ
งงแล้วเขาน่างงแล้วพี่
<laughs> รั่วเลย
อันนี้ยางเราแปลก
อะไรนะครับ อันนี้ผมกิฟปูนมาให้นะครับ
ๆขอบคุณครับพี่
ครับ เดี๋ยวอันนี้ด้วยครับอันนี้ด้วย ไอ้เหี้ย
ซ่อมอีกรอบไหมพี่ดูยางมันแปลก
ไม่เออยางเป็นไรอ่ะ มัน
ๆนั่นสิ
มันไม่น่าแตกนะมันเป็น <laughs> มันได้เป็นไรไม่รู้ครับ ยางมันเป็นเชี่ยอะไรวะ จริงๆแต่งเกาะนี่โหดเลยแหละถ้าแต่งเกาะแต่งอะไรนี่คือแบบ
หนูแต่งเทอร์โบมาเต็มแล้วไงพี่
ผมบอกเรื่องไม่เป็นไรผมไม่พูดแล้วกัน เรื่องประมูลเรื่องอะไร <laughs> ปล่อยเขาคุยกันเองครับไม่ไม่อยากเสนอ อันนี้แต่งแมป ผมซ่อมมาปุ๊บ เบรกหลังยกเลย เป็นไงครับผมขับเก่งปะ บอกแค่นี้ว่าตำรวจพลาดแล้วครับให้ผมบินเมื่อกี้ <laughs> แม็กดุงขอบคุณทากะครับทากระทากระ ร้องเพลงเป็นปะเรา
ได้ค่ะพี่
ร้องได้ด้วยเหรอร้องให้ฟังหน่อย แค่ร้องเพลงเองแฟนคงไม่ว่า สักเพลงหนึ่งได้ไหมครับ